สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับแก้วใจ Channel ค่ะ วันนี้แก้วใจ Channel จะพามาฟินฟินกับบรรยากาศในสวนหลังบ้านนะคะ เป็นสวนหลังบ้านที่มีภูเขาล้อมรอบนะ แล้ววันนี้เป็นอากาศที่หมอกลงบางๆ บนภูเขามองไม่เห็นภูเขาเลยนะคะ วันนี้จะพามาชมวิวทิวทัศน์อากาศดีดีค่ะ อากาศสดชื่นมาก เย็นสบายนะ ยามเช้าๆเราก็มาดู ดอกดาวเรืองสีเหลืองทองพันกำมะหยี่นะคะ ดาวเรืองตรงนี้ปลูกไว้ไม่กี่ต้นหรอกนะ แต่ดอกดกมาก เป็นดาวเรืองพันธุ์พื้นบ้าน ดอกใหญ่ดอกสวย ดอกแข็งแรงมากนะ ได้ตัดไหว้พระทุกวันเลย วันนี้มาดูบรรยากาศชิลๆกันนะคะ อันนี้ถ่ายภาพมุมสูงจากบนภูเขานะคะ ภูเขาหลังบ้านนี่แหละ บรรยากาศฟินๆมากนะคะ อันนี้ก็เป็นดาวเรืองที่กำลังเบ่งบานสะพรั่งเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะ จะพามาดูวิวสวยๆ ตื่นมาแล้วเห็นอากาศที่สดชื่น วิวสวยๆ ก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆมาดูวิวที่สดชื่นนะคะ ตอนนี้ฝนตกทุกวันเลย ก็เลยพามาชมนะคะ อันนี้ก็เป็นภูเขา มันกำลังมีหมอกลงนิดหน่อย บรรยากาศฟินๆมากเลย เช้ามา กาแฟดำหนึ่งถ้วย น้ำชาหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วมานั่งจิบกาแฟชมบรรยากาศชิลๆ อากาศชื้นๆ อากาศสดชื่นมาก มันอยู่บนดอยเลยค่ะ แต่อันนี้ไม่ใช่บนดอยนะ อันนี้เป็นจังหวัดชลบุรีนะคะ จังหวัดชลบุรี ใกล้ๆกรุงเทพนี่แหละค่ะ วันนี้ก็ดูบรรยากาศฟินๆกับแก้วใจ Channel นะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ